ผมเป็นหลานของ ท่านสมชาย วงศ์สวัสดิ์
ค่ะ
ผมเกิดที่เขาเรียกว่าหน้าวัดสวนขัน วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ ผมเกิด ที่หน้าวัดสวนขันแล้วก็บวชเรียน ที่หน้าวัดสวนขันซึ่งท่านสมชายก็บวชเรียน ที่วัดสวนขันซึ่ง มีองค์พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์พระเกจิชื่อดังนะ ของจังหวัดนคร เป็นสายเลือดแท้ๆครับ เป็นสายเลือดของท่านสมชายแท้ๆ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะต้อนรับกันอีกครั้งค่ะ เข้าสู่รายการแตกประเด็นค่ะ และที่นี่ช่อง 13 สยามไทยนะคะ กับรายการที่จะหยิบยกเรื่องราวในสังคมและการเมืองค่ะ มาพูดคุยกันที่นี่นะคะ แล้วก็รวมถึงจะได้พบกับแขกรับเชิญหลากหลายท่านเลยค่ะ วันนี้อยู่กับดิฉันใบเฟิร์นมนัชยาผิวเผือกนะคะ แต่ก่อนที่จะรับชมกันคุณผู้ชมอย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามค่ะ คอมเมนต์พูดคุยนะคะ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะคะ ส่วนในวันนี้ต้องบอกว่ายังคงอยู่กับอีกหนึ่งท่านค่ะ ที่เป็นอดีตแกนนำนกพิราบขาว 2006 นะคะ นั่นก็คือท่านนพรุจค่ะ แต่ต้องบอกว่ามีประเด็นที่หลายคนส่งเข้ามาสอบถามกันด้วยว่า เอ๊ะท่านนพรุจเนี่ยเป็นวงศาคณาญาติกันกับท่านทักษิณชินวัตรหรือเปล่าอย่างไร วันนี้จะมาให้ท่านได้ไขข้อข้องใจในเรื่องนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ท่านคะต้องบอกว่าเปิดประเด็นเรื่องนี้มาหลายคนสอบถามว่าเอ้าเขาเป็นวงศาคณาญาติกันหรือเปล่าทำไมณตอนนี้ถึงอยู่ฝั่งตรงข้ามกันไหมหรือยังไงวันนี้ให้ท่านเล่าด้วยตัวเองดีกว่าค่ะ
ผมเป็นหลานของ ท่านสมชาย วงศ์สวัสดิ์
ค่ะ
ผมเกิดที่เขาเรียกว่าหน้าวัดสวนขัน วัดสวนขันจังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ ผมเกิด ที่หน้าวัดสวนขันแล้วก็บวชเรียน ที่หน้าวัดสวนขันซึ่งท่านสมชายก็บวชเรียน ที่วัดสวนขันซึ่ง มีองค์พ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์พระเกจิชื่อดังนะ ของจังหวัดนคร เป็นสายเลือดแท้ๆครับ เป็นสายเลือดของท่านสมชายแท้ๆ
อืมซึ่งก็ถ้าจะถือว่านับว่าเป็นหลานของท่านทักษิณได้ด้วยไหมคะ
เป็นดองเป็นดอง
เป็นดอง
เป็นดองได้
ค่ะ ก็
ซึ่งท่านทักษิณเนี่ย เคย ไปทำบุญที่วัดสวนขัน
อืม
ที่บ้านผมอะ เคยไป ก็พ่อแม่ผมไปต้อนรับเหมือนกัน
อืมก็มีโอกาสได้พบปะใกล้ชิดกันอยู่
ครับ ครับ ไปทำบุญ
ค่ะก็คือร่วมบุญกัน
ครับผมสมัยที่ คุณพ่อหรือว่าบิดา ของท่านสมชายกับคุณแม่เขายังแม่ท่านสมชายยังอยู่
ค่ะ
ซึ่งผมสนิทกับคุณตาคุณยายมาก
อืม
เพราะว่าท่านเป็นคนเลี้ยงผม
ค่ะ
ให้นั่งบนตักทุกวันนะ
อื
ตั้งแต่เล็ก
ม ก็คือมีความใกล้ชิดกันใน
บ้านติดกันหลัง <laughs> รั้ว ไม้แผ่นบ้านติดกัน
อ๋อ ก็คือไม่ใช่แค่บ้านหลังติดกันนะคะแต่ว่ารั้วแผ่นไม้นี่คือติดกันเลย
ครับผม แม่
ใกล้ชิดกันเช่นนั้นค่ะทีนี้ต้องบอกว่าพอมีเรื่องของการจับตามองจากประชาชนและสังคมค่ะว่าเอ๊ะท่านนพรุจตอนนี้ก็ออกมาตรวจสอบ
ผมไปอยู่ ครับ ครับ
พรรคที่เรียกว่าพูดง่ายๆก็คือเหมือนอาณาจักรของท่านทักษิณนั่นแหละ
พรรคเพื่อไทย
ค่ะประมาณนี้ทีนี้ก็เลยมีหลายคนมองว่าแล้วท่านนพรุจเนี่ยมีความคิดเห็นยังไง
ที่จริงมันก็ ทุกพรรคอื่นด้วยนะ
ค่ะ
ภูมิใจไทยทุกพรรคอ่ะซึ่ง
ค่ะ
ผมยื่นยุบ6พรรค
อืม
ที่เป็นข่าวมาแล้ว
อืม
คือ ผมไม่ได้มุ่งหวังเฉพาะพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
แต่ในฐานะที่เราเคยเป็นอดีตผู้สมัครสสจังหวัดนครศรีธรรมราช
อืม ค่ะ
ในนามพรรคเพื่อไทย
อื
ครับผมคือ
ม
เราเคยอยากเห็น พรรคเพื่อไทยเนี่ย เหมือนดังที่เคย ดำเนินการ สมัยมาตั้งแต่ตั้งพรรค
อืม
ตั้งแต่มีพรรคไทยรักไทยพรรคพลังประชาชน แล้วก็มาเพื่อไทยแรกๆเราก็เห็นว่า มันควรจะเป็นอย่างนั้น
อืม
แต่พอผิดเพี้ยนมาเนี่ย คือเรารู้เลยว่ามันไม่ใช่อ่ะ มันไม่ใช่ แต่เราก็พยายามให้เขารู้ว่ามันเพี้ยนไปแล้วนะ มันเปลี่ยนแปลงไป
อืม
มันไม่ใช่ระบบประชาธิปไตยอ่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นไอ้ช่วงการเลือกตั้งนายกอบจก็ดีอะไรก็ดีเนี่ยในเลือกตั้ง ผมจะยื่นบ่อยมาก ยื่นตรวจสอบ แม้แต่นายกอบจสารคาม ที่มีข่าวเรื่องซื้อเสียง นะครับ ผมก็ยื่นอุดรผมก็ยื่นเรื่องครอบงำพรรค คือพยายามเตือนน่ะการยื่นของผมเนี่ย ถ้ามองให้เป็นมิตรหรือมองบวก
ค่ะ
ก็คือพยายามจะให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยเดินในแนวเดิมที่มันถูกต้อง หรือแนวที่ถูกต้องไม่ใช่แนวแบบนี้
อืม
ถ้าแนวแบบนี้มันไม่ใช่ประชาธิปไตย ผมเคยไปตะโกนบอกว่าไม่ใช่ ไม่ใช่ สมัยผมเรียกร้อง สมัยผม คัดค้านการรัฐประหารปี49เนี่ย
ค่ะ
ผมว่าคุณอุ๊งอิ๊งยังเด็ก
อือฮึ
อยู่ ยังมีปัญหาเรื่องถูกโจมตีเรื่องข้อสอบจุฬาอยู่ ปีแรก เขาเพิ่งเข้าปีหนึ่งใช่ไหมฮะ
<chuckles> ค่ะ
คือผมเรียกร้อง
อืม
ในการเขาเรียกว่าต่อต้านรัฐประหารแล้วเนี่ยฉะนั้น ผมมองว่าการดำเนินการมา ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ภายใต้รัฐธรรมนูญ 60 เนี่ย ซึ่งรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยผมได้ศึกษาเรื่องคุณธรรม เรื่องความซื่อสัตย์ไม่ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ จริยธรรม คุณธรรมธรรมาภิบาล หรือ การถือ การเข้าไปมีส่วนในการถือหุ้นสื่อ อะไรต่างๆเนี่ยผมศึกษามา
อืม
แล้วก็ทำไมการยึดอำนาจทุกครั้งเนี่ย เราไม่มีแนวร่วมนะ ปี49ค่อนข้างจะหาแนวร่วมยากมาก ซึ่ง ทุกครั้งที่ยึดอำนาจเนี่ย คือ มันมีเรื่องทุจริตเข้ามาเป็นประเด็นหลักเลย
ค่ะ อืม
แล้ว ท่านทักษิณกับเครือญาติเนี่ยก็มีแต่เรื่องนี้ มาสมัยนายกปูเนี่ยก็มาโดนเรื่องจำนำข้าวอีก เรื่องซุกหุ้นเรื่องจำนำข้าว สมัย ท่านทักษิณเรื่องซุกหุ้นนี้ผมก็เป็นคนยื่นตรวจสอบนะฮะแต่ว่า มี โมเมนต์มาว่า ทุจริต แบบสุจริต <laughs> ซึ่งเราก็มึนๆอยู่ผมออกไปต่อต้านผมไปเรียกร้องเรื่องนี้อยู่ด้วย
ค่ะ
คือขนาดที่ผมอยู่ในแนวเดียวนะฮะ ผมก็ตรวจสอบท่านเหมือนกัน ไม่อันนั้นปี 41 42เนี่ย ซึ่งผมมาลงสสปี54นะ แต่ผมเคยตรวจสอบท่านเรื่องสุกุล
อืม
ครับผมเคยตรวจสอบแล้วก็ คือเราอยากเห็นพรรคการเมืองทุกพรรคนะ มีเขาเรียกว่าบริบทการเมืองเนี่ย คู่กับประวัติศาสตร์ไทย คู่กับวัฒนธรรมไทย มาวันนี้นะประเทศไทยเนี่ย สังคมที่เปลี่ยนเนี่ยสังคมแรกที่ป่วยนะป่วยอ่ะ คือสังคมนักการเมืองป่วย
อืม
คือคุณไม่เข้าใจ อย่างนี้นะอย่างกรณีเรื่องการรดน้ำดำหัววันสงกรานต์
ค่ะ
อันนี้ผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะ คนที่เอาเด็กคือคนอายุน้อยเนี่ยไปนั่งให้คนแก่รดเนี่ยผิดครับ
ค่ะ
เราไม่เคยรดน้ำดำหัวโดยใช้ ยกเว้น เนื้อวัวนะไม่เกี่ยวเนื้อวัวเราเคารพ
ค่ะ
ถ้าเป็นประชาชนธรรมดาเนี่ย ไม่มีงานรดน้ำดำหัวผู้มีตำแหน่งสูงส่งนะ
ค่ะ
มีแต่รดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ
อืม
ไม่ใช่รดน้ำดำหัวผู้มีตำแหน่งสูงส่งนะ
ค่ะ
ฉะนั้นสังคมเราป่วย เพราะไปรดเด็กไปว่ายกมือให้เด็ก
อืม
มันไม่ใช่
ค่ะ
คนที่จะไปนั่งให้เรารดน้ำต้องเป็นบุคคลที่ เขาเรียกว่าอาวุโสควรแก่การกราบไหว้ไม่ใช่ว่าเรามีตำแหน่งผมไม่ทำนะที่จะให้คนแก่มาไหว้ผมเนี่ย
อืม ค่ะ
ฉะนั้นสังคมวันนี้สังคมเราเริ่มป่วยก็เรียกว่าไม่เข้าใจวัฒนธรรมไม่เข้าใจประวัติศาสตร์
ค่ะ
ไอ้ ไอการที่จะเอาเรื่องต่างประเทศเข้ามาเนี่ย อันนี้ผมยกถึงล้นเกล้ารัชกาลที่5นะฮะ ท่านก็คงวัฒนธรรมไทยอยู่นะ
ค่ะ
คือ ไอเรื่ององคาพยพต่างประเทศเนี่ยที่เข้ามา support คนไทยเนี่ยชาวสยามเนี่ย เพื่อให้เราเนี่ยก้าวไปทันสมัยแต่ว่าไม่ได้ทิ้งความเป็นไทยนะ ไม่ได้ทิ้งความเป็นสยาม
ใช่ค่ะ
ฉะนั้นวันนี้เรานี่ป่วย ความคิดป่วย เป็นนักการเมืองป่วย เข้าใจอะไรต่างๆแบบ พอคนนี้เข้าใจว่า นายก ลดต้องลดนายกแต่นายกยังเด็ก ไปยกมือไหว้เด็กเนี่ย มันมีการไหว้นะต้องไหว้อย่างนี้ ไหว้เด็ก
ค่ะ
แต่ถ้าไหว้อย่างเงี้ยผมเห็นรถนะไปไหว้อย่างเงี้ย มันไม่ใช่แล้ว นั่นคือ ผมจะบอกเลยว่าคุณอุ๋งอิงอายุสั้นนะ ถ้าคนแก่มายกมือไหว้ท่านอายุสั้น
ค่ะ
แล้วก็เป็นนายกรัฐมนตรีสั้นด้วย
อืม <chuckles> แสดงว่าจะอยู่ไม่ยาวนานแล้ว
ไม่ยาวนานครับอย่างเงี้ย
ค่ะ ด้วยตำแหน่งณ
คนที่ไปไหว้ช่างไงอายุสั้นนะ
ตรงนี้ <chuckles> ทีนี้ท่านคะถ้าเราพูดถึงเรื่องป่วยๆในเมืองไทยในสังคมการเมืองณตอนนี้เนี่ยอย่างเช่นการจะมี Entertainment Complex
ครับ
ที่อยู่ๆจะมีคาสิโนขึ้นมานี่ท่านมองว่าป่วยไหมคะ
อันนี้ก็ขอเท้าฟาร์มแต่ว่าหลายคนก็พูดคือล้นเกล้ารัชกาลที่5ผมท่องคาถาท่านทุกวัน
ค่ะ อืม
โอมพระสยามมินโทวโรอิติพุทธสังมิอิติอรหังจากกยังวลังพุทโธนโมพุยะ คำเรื่องบ่อนเนี่ย เราพูดภาษาไทยนะไม่ต้องไปใช้คำว่าคาสิโน
ค่ะ
แต่ที่คาสิโนเป็นภาษาฝรั่ง เรื่องบ่อนเนี่ย เปอร์เซ็นต์เดียวก็เปิดไม่ได้ครับ
อืม
และก็เป็นกบฏพระราชาด้วยนะ ของรัชกาลรัชกาลที่5นะ
อืม
เพราะว่า องค์รัชกาลที่5เนี่ยองค์พระปิยมหาราชสมเด็จพระปิยมหาราชเนี่ย ท่านมีปฏิทานครับไม่ใช่พระบรมราโชวาทมา ให้ มายังที่กรมหลวง สมเด็จพระยาสมเด็จกรมหลวงพระยาราชราชานุภาพเนี่ยไม่ใช่นะท่านมีปฏิทาน อันสูงเลยครับสูงส่งมาก ที่จะให้เลิกอบายมุข
อืม
คำว่าเลิกทาสเนี่ยนะ เลิกทาสเนี่ย ทุกทาสนะ ทาสในเรือนเบี้ยก็คือทาสคน
ค่ะ
ทาสยาเสพติดก็คือโรงฝิ่น นะฮะมีการสูบฝิ่น เลิกโรงฝิ่นแล้วก็เลิกบ่อน เพราะว่าทั้งหมดเนี่ยคำว่าบ่อนเนี่ยหรือคาสิโนเนี่ยความหมายก็คืออายมุข4และอายมุข6อบายมุข คำว่าอบายมุขคือกิเลส ความหลงความรักในสิ่งที่ผิด ความเสื่อม เข้าใจไหมฮะอบายมุขคือความเสื่อมความไม่ดี นะฮะที่ผ่านมาเนี่ยนะถามว่าบอลผิดกฎหมายเนี่ย ดีไหมไม่ดี แต่ ถ้าเราดูเนี่ยมันในเชิงบวกนะเป็นการป้องปราม ต้องแอบเล่นต้องลักเล่น จับนะ จับได้จับการจับนี่เขาเรียกว่าเป็นการป้องปราม มันเขาเรียกว่าไม่มากเกินไป เขาเรียกไม่มากเกินไปแต่ก็ไม่ดีนะผมไม่ได้ส่งเสริมอบายมุขนะ
ค่ะ
เพราะอะไรไหมเพราะว่ามันผิดศีลข้อ2อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาติยามิ คือการเล่นการพนันเนี่ยหรือการเข้าบ่อนเนี่ย เงินที่ได้ไม่ได้มีใครตั้งใจให้นะ มันเหมือน ลักเงินเขาโดยข้อตกลงขโมยกัน คือข้อตกลงในการขโมยทรัพย์ เข้าใจไหมฮะ
ค่ะ
คือ เดี๋ยวผมจะเอาเงินคุณ คุณก็จะเอาเงินผมผมไม่ยอมนะคุณก็ไม่ยอมถ้ายอมจะมาเล่นทำไมล่ะก็ให้กันเลย ฉะนั้นเงินที่ไปเล่นในบ่อนไม่ใช่เงินที่เขาตั้งใจให้ ไม่ใช่เงินเป็นการแจกทานนะครับ เป็นการได้เสีย คนได้ก็คือดีใจคนเสียก็เสียใจแล้วก็อาจจะหมดเนื้อหมดตัวหมดทุกสิ่งทุกอย่างก็ได้ถ้าเล่นมากเกินไป เขาเรียกว่ามากเกินไป ถามว่า ควรจะให้มีไหม คือแรกๆมันเป็นการละเล่นนะละเล่นเหมือนกับต่อยมวย ละเล่น แต่มันมีการเขาเรียกว่าความเหิมเกริมความได้เสียการเพิ่มพลัง ในความอยากจะเอาชนะอย่างเช่นเราอดอยากเราเป็นคนนักมวยเนี่ยเรามาเป็นนักมวยเรายากจนอ่ะ อยากจะให้แม่สบายมีบ้านสักหลัง พอมีเรื่องการติกาเรื่องการวางเงินกัน กติกาการพนันนะขึ้นมาซึ่งอาจจะมีกฎหมายรองรับบางเรื่องไง ก็คือมีกติกามาวางเงินกัน ก็เงินนั้นแหละไปช่วยเหลือพ่อแม่แต่ก็ไม่ใช่ดีนะเป็นเงินร้อน เงินการพนันนี่คือเงินร้อนเงินที่ไม่ได้ตั้งใจให้ เขาเรียกไม่ตั้งใจเขาเรียกถ้าให้ ถ้าเป็นลักษณะโปรโมทคนที่ขึ้นไปทำอ้าวฝั่งนี้ฝั่งนี้ให้เลยชนะก็ให้แพ้ก็ให้อย่างนี้ให้ แต่การพนันนี้ไม่มีการให้
ค่ะ
ฉะนั้น เปอร์เซ็นต์เดียวก็ มีไม่ได้
อืม
เพราะว่าผมมองว่าเป็นการกบฏ เป็นการกบฏต่อพระราชารัชกาลรัชกาลที่5
ยังไงก็คือไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนต่อ
เป็นอบายมุข
จะให้มีการหยิบยกว่าจะ สร้างการจ้างงานนะหรือว่าจะทำให้ประเทศไทยดึงดูดนักท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตาม
แค่คิด คือคนคิดคือคนป่วยอ่ะ
ค่ะ
คือว่า อบายมุขทุกอย่าง เพราะว่าเวลาเรา ไปร้านเล่นเนี่ยมันไม่
ค่ะ
ได้ร้านเล่นเขาเฉยๆ คือมันต้องมีการวางการได้เสีย
ค่ะ
แล้วต้องไปกู้ยืมมา การตรวจสอบ ผมถามว่าถ้าอย่างที่เขาสงสัยว่าเป็นพนันออนไลน์เนี่ย มันจะเอาอะไรไปตรวจสอบ ผมถามว่า เราไปตรวจสอบเด็กอายุ18เข้าเที่ยวสถานบันเทิงอะ สถานบันเทิงนะ
ค่ะ
เรามีเวลาไปตรวจสอบ บัตรประชาชนปลอมไหมทุกสถานบันเทิงอะ
ใช่
ว่า18จริงไหม เพราะว่ามันมีเรื่องปลอมบัตรปลอมอะไรกัน เหมือนจริงก็มี
ค่ะ
ผมเลยต้องถามว่า ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดนะ เบอร์ทันเดียวก็ไม่ได้อะแค่คิดเพราะว่าคำว่า entertainment เนี่ย
ค่ะ
สถานบันเทิงเนี่ยครบวงจรเนี่ย โดยความหมายจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้มีเรื่องบ่อน
อืม
ไม่ได้มีเรื่องบ่อนเลย อันนี้ เป็นศรีธนญชัยขึ้นมาผมใช้คำว่า
ค่ะ ค่ะค่ะ
พวกคุณคือศรีธนญชัย
ค่ะ
แล้ว มีคนทุกหลายคนหลายองค์กรหลายกลุ่ม ไปบอกให้คุณ ทุกวันว่านี่พระบรมราโชวาทนะของรัชกาลที่5 เนี่ย
อืม
ท่านมีปฏิฐานเป็นพระราโชวาทไปอย่างนี้สั่งเสียไว้อย่างนี้
ค่ะ
การที่คุณคิดอ่ะคุณไม่ใช่คนไทย
ค่ะแต่ก็ต้องใช้คำว่าคนป่วยที่คิดในเรื่องป่วยๆนี้ขึ้นมาเนี่ย
ในเรื่องที่ไม่ดีอ่ะ
ก็แสดงว่าเขาจะต้องได้รับประโยชน์ในการสร้างอาณาจักรธุรกิจอะไรบางอย่าง แล้วก็ต้องมี back พอสมควรไหมคะที่จะทำเรื่องนี้ได้
ผมให้คนพวกนี้ที่คิดอ่ะ มาสาบานเลยว่าคุณไม่มีผลประโยชน์ เพราะว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ย ที่ดินรอบๆสนามบินภูเก็ตเนี่ยมีคนกว้านซื้อแล้ว
อืม
ผมเลยเพราะคุณเนี่ย เอาคนทุกคนที่บอกว่าไม่เป็นอะไรและไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อนน่ะ
ค่ะ
มากรีดเลือดกินน้ำสาบานเหมือนกับ นักรบสมัยโบราณ ทำกันดีกว่า นะคุณต้องนึกถึง นักรบ บางระจัน นักรบต่างๆนะ วีรชนวีรสตรีวีรบุรุษ นะที่เขาปกป้องแผ่นดินไว้เนี่ย แล้วโดยเฉพาะที่เห็นชัดๆที่มีการพูดถึงคือรัชกาลที่5ท่านมีปฏิฐาน ว่า ให้เลิกทาสทุกชนิดทาสเรียนเบี้ยทาสบ่อน ทาสการพนันเนี่ยฮะ แล้วก็ทาสยาเสพติดทุกทาส มันนำมาถึงความชิบหายฮะ ชิบหายหมายถึงว่า ไม่ได้ชิบหายแต่บ้านเรานะลูกเมียแตกแยกสังคมแตกแยก แล้วก็ พ่อแม่อะไรแตกแยกความเป็นญาติมิตรแตกแยกประเทศล่มสลายนะครับความมั่นคงจบเลย เพราะทุกคนไม่ได้คิดไปทุกวันนี้แค่ แค่เอาลอตเตอรี่มีเราคิดถึงลอตเตอรี่ โอเค อาจจะมาสร้างประโยชน์แต่ถามว่า ถ้าผมมีเงิน10,000เดียวไปซื้อ30,000ผมเป็นหนี้20,000เนี่ยมันดีไหมมีใครมาบอกไหมว่าดีไม่ดีไม่มี
อืม
ฉะนั้นวันนี้เราป่วยเรื่องมานั่งคิดแต่เรื่อง อบายมุข ทุกเรื่องที่คุณคิด เรื่อง การทำสินค้าราคาเกษตรให้ดีขึ้น แล้วการวางระบบเศรษฐกิจให้ก้าวทันต่อต่างประเทศเนี่ยเรายังบวยเลยเรายังห่วยแตก เราไม่ได้ทำ เราชื่อสยามแปลว่าเสือ
ค่ะ
เสือถอเสือตัวแรกนี่คือเสือ ซึ่งเราเคยเป็นหนึ่งในห้าเสือตอนนี้ เป็นเสือหางกุดไปแล้ว เวียดนามเป็นประเทศที่แพ้ภัยสงครามหลังสงครามนี่เขากว่าจะฟื้นประเทศ
ค่ะ
มาวันนี้เขา เอานมจืดมาจ่อขายในไทยแล้วซึ่งจะตีตลาดไทยได้ด้วยเขา
อืม อื ม
แล้วแม้แต่เรื่องข้าว
ค่ะ
เราไม่อ้างประเทศอินเดีย ส่งข้าวออก แล้วทำไมเราไม่เตรียมความพร้อมไว้สำหรับประเทศอินเดียส่งข้าวออก แต่ว่าเวียดนามทำไม ขายข้าวได้ราคา ทำไมทำไม่เก็บภาษีข้าวเวียดนาม แต่เก็บเราตั้ง 3-40% นะ
อืม
แสดงว่าเราบกพร่องเราไม่มี ยุทธศาสตร์ด้านการค้า เรามีมันมาแต่ผู้นำแก้ตัวเงี้ยว่าอันนี้เป็นเพราะอินเดียส่งข้าวออกเยอะ
อืม
แล้วถ้าอินเดียไม่ส่งข้าวออกเราไปแช่งให้คนเดียไม่ขายข้าวเหรอ เราถึงอยู่ได้เราถึงเก่ง ที่จริงนะ ระบบเศรษฐกิจประเทศเราอะ
ค่ะ
ปิดประเทศเราก็สามารถทำการค้าเรารุ่งเรืองได้
อืม
ทุกวันนี้เรามาตั้งลายเส้นกันหมดแล้วนะสินค้าเกษตรมีลายเส้นทุกอย่าง จะขายทุเรียนก็มีลายเส้น จะขายสินค้าเกษตรนี้มีเจ้าภาพหมด ทำไมรัฐบาลไม่เป็นเจ้าภาพ เราไปให้ใครไม่รู้ดีคนในชาติยังไม่เท่าไหร่ต่างชาติยิ่งจบเลย
ค่ะ
ครับผม
ก็คือต้องบอกว่าสถานการณ์ณตอนนี้อะไรก็ดูแย่ไปหมดแม้คุณพ่อจะเป็นแบ็คอยู่ก็ตาม แล้วถ้า เสร็จสิ้นจากนายกอุ๊งอิ๊งไปท่านคิดว่าใครจะขึ้นมายืนฉากหน้าแทน
ผมก็ภาวนาให้ มีคนดีๆ ที่คิดแก้ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ เป็นหลักโดยเฉพาะสินค้าเกษตร
เพราะว่ามองว่าเศรษฐกิจก็คือเรื่องของปากท้องใช่ไหมคะ
ใช่เรื่องใหญ่สุด
โอ้โฮ
เป็นเส้นเลือดใหญ่ของประเทศไทย
เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าใครจะเข้ามาแก้ปัญหาในเรื่องนี้ต้องจัดการเรื่องนี้ก่อนเลย
เรื่องนี้เรื่องแรก เรื่องเศรษฐกิจ
โอ้โฮ
ไม่ใช่เรื่อง entertainment
ค่ะ ก็ต้องบอกว่า Entertainment Complex นะคะ หรือว่าบ่อนคาสิโนนี่เป็นเรื่องป่วยๆจริงๆนะคะ วันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านนพรุจเป็นอย่างสูงเลยนะคะ
ครับผม
ที่มาร่วมพูดคุยนะคะ แต่ว่าอย่างในช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านคะก็อย่าลืมค่ะที่จะกดไลค์กดติดตามนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ค่ะ หลังจากที่รับชมแล้วมีความเห็นอย่างไรนะคะ มาร่วมพูดคุยกันค่ะ อย่าลืมนะคะที่จะสนับสนุนสินค้าของทางช่องค่ะ น้ำก้านตองค่ะ สามารถกดตะกร้าด้านล่างได้เลยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานช่อง 13 สยามไทยค่ะ ส่วนในวันนี้คุณผู้ชมทุกท่านคะทั้งใบเฟิร์นและท่านนพรุจค่ะ ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีค่ะ